สวัสดีครับ ผมกวางเกนไคนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง เด็กอาชีวะหรือเด็กช่าง ในยุค 2023 นี้นะครับ ก็เด็กช่างอ่ะจะมีหลายแบบ คือแบบเด็กช่างแท้ๆก็คือ เขาเรียนจริง และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีแบบฟอร์มช่าง ฟอร์มช่างก็คือ ไม่ได้เรียนแต่แต่งตัวให้เหมือนเด็กช่าง แล้วก็ทำกิจกรรมทุกอย่างให้เหมือนเด็กช่างอ่ะแต่ไม่ได้เข้าเรียน แต่ไม่ได้สมัครเรียน อันนั้น เขาจะเลียนแบบ การแต่งตัวแล้วก็ตีรันฟันแทง อันนั้นเขาจะเรียกว่าฟอร์มช่าง คือเด็กช่างทำอะไรเขาทำหมด แต่เด็กช่างจริงๆเขาจะเข้าโรงเรียนเรียนและมีประวัติอยู่ในโรงเรียน แต่ถ้าฟอร์มช่าง คือไม่ได้เรียนอะเด็กบ้านนี่แหละ แต่แต่งตัว ใส่หมวก ใส่เสื้อ ใส่กางเกงใส่รองเท้าให้เหมือนเด็กช่างไว้ แล้วก็ ฟอร์มช่างแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ ฟอร์มช่างแว้น ฟอร์มช่างแว้นนี่ก็คือเด็กแว้นนี่แหละ แต่งตัวใส่กางเกงรองเท้าหมวก อันนั้นก็คือ แว้นด้วยแข่งรถด้วย กวนเมืองด้วย อันเนี้ยคือมีแบบไม่กี่อย่างหรอก แล้วพอ ตอนหลังเนี่ยจะมีฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่ง ฟอร์มวัยรุ่นขแม วัยรุ่นขแมนี่ก็คือเป็นเด็ก วัยรุ่นต่างด้าวต่างประเทศนะครับ เขาอยาก น่าจะ อยากเป็นเด็กช่างเหมือนกับในหนัง ก็แต่งตัว ทำชงทำช็อป แต่งตัวเหมือนเด็กช่าง แต่จุดสังเกตง่าย เขาจะไม่ค่อยใส่รองเท้าผ้าใบ เขาจะใส่รองเท้า แตะ แต่ถ้าเป็นผ้าใบก็อาจจะเป็นผ้าใบพวกราคาถูก อันนี้มองสังเกตง่ายๆแล้วก็ทรงผมของเด็ก วัยรุ่นขแมฟอร์มช่างเนี่ยก็จะ เอานะ ก็เห็นกันนะว่าเป็นแบบไหน เป็นแบบทรงที่เด็กช่างบ้านเราเขาไม่แต่งกันอ่ะ แล้วก็ อาจจะมี ไล่ตีรันฟันแทงกัน สักหน่อยนึง ทำให้เหมือนแบบในหนังนะ อันนี้คือ ยกตัวอย่างมาแค่ไม่กี่อย่าง อันนี้คือ ในยุค 2023 นะ เราได้เห็นอะไรแปลกๆ ตลกๆในสังคม ฟอร์มช่าง อาชีวะ วัยรุ่นขแม แต่ที่เห็นเนี่ยจะมี วัยรุ่นขแมร์เนี่ยเขามีพิธีรับน้องด้วยนะเขามีพิธี meeting มีอะไรทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่เพียงแค่ว่าเช้ามาเขาต้องโบกปูน เข็นผัก หรือทำงานตามโรงงานอุตสาหกรรม อันเนี้ยเขาไม่ใช่เด็กเด็กช่างจริง ๆ อันเนี้ยก็ เล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดี เดี๋ยวเรามา ทำคลิปเล่าสู่กันฟังเอา ดูเป็นเฮฮานะครับ อย่าดราม่าอย่าดราม่ากัน อันนี้ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย